สีสันสวยงามน่ารับทานนะคะ เพื่อนๆจ๋านะ ก็เสร็จไปอีกอีกหนึ่งเมนูนะคะ วันนี้ทำทั้งวัน สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีกี่รอบในวันนี้ วันนี้ยายหนูทำทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ ขึ้นไลฟ์นะคะสี่ตีสี่สี่สิบห้านะคะ ตื่นมาตีสามครึ่ง แล้วเราก็ทำต่อมายาวทำหนมกุ้ยช่ายหั่นหมูนะสับหมูนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีทำ ผัดซีอิ๊วด้วยนะ แต่ว่ายายหนูไม่ได้ถ่ายทำขั้นตอนในการ ทำ ผัดซีอิ๊วเนี่ยเต็มขั้นเต็มคลิปนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้เอามาตัดต่อนะคะ เสร็จแล้วทำหมูหมักนะคะ หมูหมักเอ่อคอหมูย่าง นะ คอหมูย่างเสร็จปุ๊บอ่านึกขึ้นมาได้เรามีมะเขือเปราะอยู่ในตู้เย็นนะคะ ถ้าไม่ทำมะเขือเปราะจะเสียก็เลยแบ่งไอ้หมูที่เราจะไปทำคอหมูย่างเนี่ยแบ่งออกมาสามชิ้นเอามาแกงนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่ายายหนูแกงแบบไหนนะคะ แล้วก็ยายหนูมั่วแบบไหนนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้ก็จะมาแกง คล้ายๆกับ แกงป่านะคะ หรือว่าผัดเผ็ด หมูนะคะ เนื้อหมูเป็นหมูหมูคอ หมูสันคอที่ยายหนูแยกมาจาก ที่ทำคอหมูย่างนะคะ ก็จะเอามาแกง เพราะว่ามันมีมะเขืออยู่นะคะ นี่เรามีซื้อมะเขือมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ เอ่อ ห้าเหรียญกว่านะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ทำมันก็จะเสียหมดเนาะ ยายหนูก็จะแกง ทำคล้ายๆกับผัดเผ็ดหมูป่าประมาณแบบนั้นนะคะ มันไม่ถึงขนาดกับว่า เอ่อเป็นแกงป่านะ น้ำไม่เยอะนะคะ เป็นน้ำขลุกขลิก ทำแล้วก็ใส่ กระป๋อง เก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ พอเวลาเราเลิกมาทำงานเลิกมาเนี่ยหิวหิวเนี่ยเราก็ อุ่นกินได้เลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องมาถึงบ้านแล้วก็หิวโซกๆแล้วก็จะต้องมานั่งทำอีกนะยายหนูไม่มานะถึงขนาดนั้นนะคะ วิธีการ จับหมูจับมีดนะคะ ก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การขยับนิ้วนะคะในการหั่น มีบางคนบอกว่า เห็นแค่ยายหนูหั่นก็กลัวที่จะโดน นิ้วนะคะ มันก็อยู่ที่เรานะว่าเราจะต้องขยับนิ้วถอยหลังยังไง นี่ก็จะได้หมูมาแล้วก็อันนี้ มะเขือนะคะเดี๋ยวยายหนูขอไปล้างเขียงก่อน มะเขือนะคะจะแก่ มะเขือมันมีอยู่แพ็คเดียวด้วยนะที่ไปซื้อมานะคะก็ไม่รู้ว่า มันจะอ่อนหรือมันจะแก่ยังไงนะคะ ก็พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆยายหนูก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นดูที่แม่เขาทำนะคะก็จะใส่เกลือลงไปพอประมาณ น้ำเกลือก็จะช่วยกัดยางนะคะ กัดยางของมะเขือ นะแต่มะเขือของยายหนูนี่มันไม่ใช่มะเขือใหม่แล้วเนาะ นะก็ค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะคะ แก่เหมือนคนทำเลย <laughs> อยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆเขามีมาขายมีมาให้กินเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ยถึงมันจะดำถึงมันจะเก่าถึงมันจะแก่นะ เออแต่มันก็ยัง มีให้กินน่ะ นะมีให้กินก็โอเคแล้ว นะคะแพ็คละห้าเหรียญนะคะห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแพ็คนี้ นะร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะเนี่ย ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยก็ทิ้งแล้วเนาะ นะแต่อยู่ที่นี่ทิ้งไม่ได้นะคะ มันยังกินได้อยู่ มันไม่ถึงขนาดกับว่า เน่ากินไม่ได้ขมหรืออะไรมันไม่ถึงขนาดแบบนั้นอันนี้เดี๋ยวยายหนูจะไว้ใส่น้ำพริก ได้อยู่ ช่างมัน <laughs> ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรานะคะช่างมันทั้งนั้นเลยนะ อาจจะดูไม่สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆนะต่อให้ล้างน้ำเกลือยังไงมันก็ไม่ขาวให้นะ เพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะมันเก็บ เป็นมะเขือที่เก็บมานานแล้วนะ <laughs> เขามาขายให้เราค้างอยู่ที่เขากี่วันก็ไม่รู้นะแล้วยังมาค้างอยู่ที่เราอีกสองสัปดาห์นะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะมะเขืออันเนี้ยเป็นเดือน <laughs> เป็นเดือนเอาอันนี้ขาวอยู่ กินไปนะอย่าบ่นมีให้กินก็ดีแล้วนะคะอย่าบ่นอย่าบ่น ยายหนูก็พูดไปเรื่อยเฉยเพื่อนๆเอ้ยอย่ามาถือสา ดีบ้างไม่ดีบ้างนะก็ คละเคล้ากันไปแสดงว่าเขาเอาของเก่าวางให้เราตรงกลางเนาะ เออเอาของใหม่ไว้ข้างนอกก็ยังดีนะมันยังมีของใหม่ให้เรากินนะ เอาลูกสวยๆเรียงข้างนอก ลูกใหม่ๆ เรียงข้างนอกนะคะเอามะเขือเก่าไว้ตรงกลาง สอดไส้ช็อกโกแลต ว่าไปนั่นก็มันดำ มะเขือมันดำก็เลยเรียกสอดไส้ช็อกโกแลตซะเลย ดีกว่าเที่ยวที่แล้วที่ซื้อที่ตลาดเอเชียในเมืองนี้นะ อันนั้นโอ้โหเน่านะดูไม่ได้เลยแต่ก็แกงนะแกงเขียวหวานไปมันก็โอเคนะ โอเคอยู่ไม่ว่ากัน มีให้กินก็ดีแล้วพูดไปบ่นไปทำไปกินไป นะคะก็ จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เราไปแกงกันเลย แกงกันเลยนะยายหนูก็จะใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ เมื่อเครื่องปรุงของเราพร้อมนะคะเราก็จะทำการ แกงกันเลยจ้า พริกแกง ถ้าได้พริกแกงป่านะ โอ้โหแล้วก็เป็นแบบในตลาดตาคีนะไหมคะตลาดตาคีตำนะจะสุดยอดมาก นี่มันไม่ใช่นะ ก็ต้องทำใจ นะคะเพื่อนๆทำใจ หนูจะใส่พริกแกงประมาณเท่านั้นนะคะใส่มากแล้วมันเค็ม แม่พลอยนี่บอกเลยว่าเค็มมาก นี่ก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาในขั้นตอนนี้ลงไปนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะแต่เราจะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่า พริกแกงมันเค็ม พริกแกงเขาใส่เกลือมาเยอะแล้วแล้วก็ใส่ชูรส ไปนิดนึง ผัดนะคะพอให้ น้ำปลา มันเข้าแทรกเข้าไปในเนื้อหมูนะคะในขั้นตอนนี้ ให้หมูมันตึงๆนะ หมูเนี่ยสุกจากการผัดกับสุกจากการต้มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน พอเราได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ มะเขือ รสชาติพอใช้ได้อันนี้ก็ยังมีจะใส่กระชายลงไปเลย กระชายกับใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดออกที่จะ คล้ำไปนิดนึงเนื่องจากเป็นใบมะกรูดที่เรา เอ่อแช่แข็งไว้นะคะ แล้วยายหนูก็จะเติมน้ำลงไป แล้วก็จะปิดฝานะคะ รอให้สุก ก็จะมีพริกนะคะที่ เก็บมาจากสวนที่ลุงเขาปลูกนะคะ อย่าหนูลืม ลืมว่ามีพริกอยู่ ใส่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว มะเขือมันเก่าเนอะเพื่อนๆเนอะมันก็เลยไม่ขาว นะเดี๋ยวยายหนูไปเอาใบกระเพรา มาใส่ นี่นะคะเพื่อนๆก็ใบกระเพราที่ น้องเขาส่งมาให้จากฟลอริดานะยายหนูก็เอามาแช่แข็งเอาไว้นะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ยึดติดนะคะว่า มันจะต้องสวยงามหรืออะไรขอให้มันมีกินก็พอแล้วเนาะ มันมีให้เรากินมันก็ดีแล้ว ดีกว่ามันไม่มี ทีนี้นมสดมันเหลืออยู่ นะคะเพื่อนๆ นี่ นมสดมันเหลือจากที่ยายหนูหมัก หมักหมูนะก็จะเอามาใส่ สรุปมันเป็นแกงอะไรวะเนี่ย นะมันเป็นแกงป่าหรือมันเป็นแกงกะทิหรือมันเป็น ผัดเผ็ดหมูหรือมันเป็นอะไรโอ้ มั่วไปหมดเลยนี่แหละ นะเมนูมั่วๆเมนูง่ายๆสไตล์ยายหนูนะคะมั่วได้อร่อยด้วย นะจ๊ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราลองมาชิมรสชาติกันสักหน่อยนึง <laughs> สุดยอด ใช้ไล่ใช้ไล่ นี่นะคะเพื่อนๆนะ สีสันสวยงาม สีสันสวยงามน่ารับทานนะคะเพื่อนๆจ๋านะก็เสร็จไปอีกอีกหนึ่งเมนูนะคะวันนี้ทำทั้งวัน